ผู้เฒ่าใจหนนะ
เออ
เอาโฮมากิน
ข้าวปุ๊
เออ
ยายจักปีวะอายุเดี๋ยวนี้ฮะ
ฮะ
จักปีอายุฮะจักขวบแล้วเดี๋ยว
ร้อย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 ปลายแล้ว
ร้อยสองปีบ่ อ๋อชื่อได้อยู่มาแต่บ้านเลยร้อยสองปีฮะ อันบ้านโพบ้านเมะมาแต่เลอวะ บ้านเมะยายนะ ร้อยสองปีนะจำได้อยู่บ่ หึ ยายมาแต่บ้านเลยวะอันนี้บ้านบ้านยายอยู่นี่บ้านหยังนี่ฮะ บ้านหยังบ้านวังประเสริมบ่ บ้านบ้านอยู่เดี๋ยวนี้ฮะยายอยู่บ้านวังประเสริมเหรอวะ เออแล้วยายมาแต่บ้านเลย เออจื่อได้บ่นอบ้านนี่
อันมาก็ก็มาก่อนอีกคน
มากับอีกุนเออเอออันมาแต่บ้านเลยว่ะบ้านเก่าของบ้านเพิ่นหรือว่ะบ้านเก่าบ้านตะพุ
อืม อืม อีกคนมาแล้วไปอีกินนะ
โอ้กินมาแล้วก็
พากัน
มาแต่บ้านโนนกรุงค่ะบ่แม่
มาพาพากันตายเมื่อเช
พากันตายหมดเสเขาไม่ยื่นคืออีเมจะคน
อีนุชกะอีอัน อีอีจันกะ อีอัน กินก็ตายอีกุนก็ตาย
เออเจ้าถ้าเป็นเอ้ยหมู่รถยื่นกว่าหมู่
จ้าจังหวะไม่ตายจักเธอเฮา
เอ้ยคนบุญหลายเฮ้ยเนาะหมู่เลยจะได้อายุคือเจ้านี่ กินข้าวก็เพื่อสักคือแข็งแรงแท้
กินอยู่ข้าวก็บ่ ได้แนวกินก็กินอยู่กินนี้ได้กินกัน
ว่า กินอยู่บ่อาหารซื้อตลาดหรือกินอาหารเอ็ดเอา
อืม กิน
อาหารตลาดก็กิน
ซื้อกิน
ซื้อกินอยู่เนาะ
เอาแต่เยอะเราเธอดีกินเตียวเขาไปซื้อเตียว
โอ้คุณมื้อนี้อยากกินฮอตเตลพูป้า
อย่าแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่อย่าเยอะแล้ว
ทันสมัยแท้ได้กินฮอตก๋วยเตี๋ยวพู มาแต่บ้านโนนกรุงแม่นบ่ยายผู้ทะ
เจ้านายเขามาเขามาโกด เขาเอา
อืม
เหมือน อันนั้นแล้วแล้วไอ้บ้านใหม่แล้วของเรา
บ่ <laughs> บัตรบัตรประชาชนน่ะบ่
ร้อยได้ร้อยได้ได้ร้อยแหละร้อยปลายแหละเออ
เออ เออเว้ย
ไอ้บ้านใหม่เด้อ
ได้พันพุ่นแล้วเนาะนี่เนาะร้อยปลายนี่พันเอ็ดบ่ หรือหรือเขาให้พันเอ็ดพันสองแล้วบ่ร้อยสองปีฮะ
พันหนึ่งพันท้วน
พันถ้วนเนาะเขาน่าสิเฮิรนหลายๆเนี่ยเนาะยายเนาะไปมาบ่ได้เนาะยายเนาะนั่งอยู่ซื้อเงินค่าขนมมานะเนาะรัฐบาลก็เฮิรนหลายๆหลายๆกว่านี้เนี่ยกว่าเนาะยาย กินข้าวแซ่บอยู่แล้ววะ เออค่ำมาเลย นอนตัวแรงพุ่นบ่ เมื่อยอยู่บ่นอนฮะ หรือหาเมื่อยหาบ่เมื่อย
เมื่อเช้าอ่างเช้าอ่ะไอ้
ใช้ให้เบิ่ง
บ่ายห้างเพลไปละ
บ่
ไปหาบ่าย
เมื่อย
เมื่อย
อืมคิดแต่เว้นจะตกดินละเมยมัน
มันฮ้อน
เด้อ
ฮ้อน
เขาอยู่นำผมบ่จะเว้า
บ่เบิ่งดูนิ้วมือนี่ค่ะเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งในมือร้อยสองปีค่ะพี่น้องเบิ่งดูนี่ มือร้อยสองปีเมเกตนี่นี่นี่พี่น้อง นิ่มนิ่มได้พุ่นน่ะ
จ่อยแล้วเขาเขา
อ่านี่ร้อยสองปีเฮ้ยหูตายังดีหมดแม่นบ่แม่ แง่อ่านหนังสือได้อยู่บ่
อืม
ยังแง่หูเข็มยังได้อยู่บ่
อืม
อ่าหูก็ไม่ได้ตึงเนาะแม่เนาะ ตึงอยู่บ่หู
ไอ้เจ้าบ้านเอาบอกเขา
หวานหวาน แล้วเราบอกของแม่ค่ะ ยังกินฮอดหน้าอยู่ ยังจะไปเอ็ดอยู่นาหั่น เฮ้อ
เขาอีล้อมเด็กเขาอีอันลูกอีล้อมเดี๋ยวเพื่อเอ็ด
เดี๋ยวลูกลาวหั่นเหรอค่ะพอล้อมเราตายแล้ว
บ่ บ่
จ้ะ พอล้อมเราตายแล้วได้พอล้อมหา ก็เขาเขาเจ้าหล่อหั่นแหละเอ็ด ตื่นกินข้าวแล้วก็นอนจักสิเอ็ดพี่เลยเนาะ ไปก็มีได้เหรอเนาะแม่เนาะ
ไปไม่ได้
อืมตูดไปบ่เวลาสิไป
เอาเอาผู้ที่ติดตามไป
อืม
เอาห้องน้ำฮะ หลังมือก็ไม่จะหอแล้วล่ะมืออะไรละยา
โอ้ยร้อยสองปีเฮ้ยเนาะก็บ่ยฮอดละเฮ้ย เฮาสิได้ครึ่งหนึ่งเจ้าอยู่บ่แม่ ออกกำลังกายอยู่บ่นี่ค่ะกินกินมะโก้ยได้กินอยู่บ่ผลไม้มะโก้ยมะเก้ยกินอยู่บ่ หูมีได้ยิน <laughs>
จากกโม
โม่แล้วบ่ตาฮะบัดนี้ฮะตะกี้บ่ได้โม่เด้อเนาะแม่เนาะ โอ้ยายเกดเด้อพี่น้องนี่เป็นบุคคลที่อายุยืนที่สุดในบ้านวังปลาเซือมพี่น้องคะนี่คุณยายอายุร้อยสองปีร่างกายยังแข็งแรงเนาะยายเนาะเห็นบ่เห็นเจ้าของอยู่บ่นี่
เออเนาะ บดาบดีเมียยังเพ้อ
เออมีแต่ย่างล่ะค่ะ
บดาบมาบมา
ตายหมดให้เป็นน้อง
ยังแต่อีใหม่ผู้เดียว
เออเจ้าไทยเป็นเมผัดแข็งแรงให้แข็งแรงแบบนี้ตลอดเด้อแม่เด้อ
มันก็ไปมาเยอะบ่
อันเพอ
ใหม่ไอ้
เออแล้วก็มาอยู่ได้แล้วก็อันเทวัน
อีอีนี่ขี้เงิน
แม่นบ่อีนี้สิยืนเฮาเด้ซะเบิ่งดูนี่เฮาสิยืนอยู่บ่ฮะ
อืม เจ้าว่าเงินอยู่
<laughs> ยืนละวะให้ได้แนวเจ้าเนาะให้ได้แนวเจ้าละวะยืนยืน แข็งแรงกินข้าวแซ่บ ก็อายุยืนแหละ เพราะละสะอ่อนแท้เจ้ายืนร้อยสองปีเพิ่นสิมี อันได้ร้อยสองปีหมดบ้านนี่ก็บ่ได้มีเพิ่นพอเราจักคน